ค่ะเดี๋ยวเข้ามาแพ่งกชาเลงจ์กันนะคะเบอรที่หัวห้องสีเห็ดได้โดนปันได้แล้วก็เพื่อที่สี่ออซอยไหมีกามทองนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มนับเลยนะคะนับเอาเนาะเนาะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด

62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83,

โอ้ยเงือเงือเดี๋ยวค่อยลองมาอีกรอบนะึงอาะ